อ้าวไปไหนมาเนี่ย
อ้าวค่ะ สวัสดีค่ะพี่ มะลิพามารีวิวที่ใหม่
อืม
ที่ใหม่ก็เหมือนเคยมาหลายครั้งแล้วนะที่เนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่มาหลายครั้งแล้วมาหลายครั้ง
ใช่ไหมคะ มะลิพามารีวิวรถ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นรถอะไร
อ่ะ
เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อน
โอเค เอ้ยไฟติดอยู่อ่ะ
ไฟติดอยู่เหรอ
ใช่
อ๋อ ที่ไฟติดพี่มาดูนี่ มาดูนี่ก่อน มาดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเอ่ย
พี่เห็นนี่ไหม เห็นระบบกุญแจไหม
ใช่หรือที่เปิดเตาแก๊สไหมหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอืมคิดว่าที่เปิดเตาแก๊ส
อันเนี้ยมันเป็นระบบกุญแจ
อ่าฮะ
keyless
อ๋อคีเหล็กคีเหล็ก
keyless
ขี้เหล็ก
ไม่ใช่ขี้เหล็กใช่ไหมโอเคค่ะ
ไม่ใช่ขี้เหล็กยังไม่หิว
แล้วก็ถ้ามันดับไปแค่จังหวะเดียว มันจะไฟหน้ามันจะติดอัตโนมัตินะคะ
อ๋อ อ่ะไหนดูซิ อ๋ออ่ะโอเคครับ
เห็นไหมคะ เดี๋ยวมารีดับเครื่องแล้วนะ
อ่า โอเคครับดับแล้ว
มันต้องดับ2ครั้งค่ะพี่
อืม
แต่ถ้าเราดับครั้งเดียวไฟก็ยังติดอยู่ แล้วก็ภายในก็ยังติดอยู่นะคะ
อ่าฮะ อืม
โอเค มาค่ะ เดี๋ยวมาริจะมาบอกนะคะว่า คันนี้เป็นรถอะไรนะคะ ลูกค้าจะถามถึงมากเลย ถามหามาริมากเลยว่า อยากได้รถเก๋งราคาไม่ถึงแสน อยากได้รถเก๋งราคาไม่ถึงแสน วันนี้มาจัดให้แล้วนะ วันนี้มาจัดให้แล้วนะ
อ่า
มาดูกันค่ะว่าเป็นคันไหน นี่เลย คันนี้เป็น Nissan Tiida ปี 2008 ค่ะ
อือหือ
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็เป็นระบบกุญแจ
คีเหล็ก
keyless
ขี้เหล็ก
<laughs> เดี๋ยวขี้เหล็กอีกนะ โอเคค่ะพี่ แล้วก็ มาดูทางนี้ค่ะ ซื้อกับมาริต้องให้เห็นทุกจุดนะคะ
อือหือมา
เห็นทางนี้ไหม เห็นไหมกันชนหน้า
อ่า ครับผม
ทำให้
อ่าทำให้ด้วย
ด้วย ทุกอย่างเลยค่ะทำให้ด้วยทำให้ด้วยทำให้ด้วย ก็คือทำเสร็จปุ๊บพร้อมสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
อือหือ
ข้างหน้านี้ นะคะ เพราะว่าสีโดยรวมของคันนี้ 85% 90% ป่ะ
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ
90% 90% แล้ว
เก้าสิบ
แค่มีแค่เฉพาะข้างหน้าที่จะต้องทำนะคะ
ใช่เพราะมันขายอีกนิดนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็มาดูยาง กับแม็ก
ดูยางสี
นี่เป็นแม็กเบิกใหม่เป็นไงแม็กสวยไหม
อือหือ แม็กสวยอ่ะ
แล้วก็ยางปี 23 ดูใกล้ๆดิคะเนี่ย
จริงปะเนี่ยไหนดูหน่อยสิ ไหนดูหน่อยสิ
นี่ปี 2023 เห็นไหมนี่
อ้าวของจริงอ่ะ
นี่ของจริงมาล่ะ
เออของจริงด้วย
ดูสภาพโดยรวม
โอ้โหสีแหมสดสดดีมากเลย
ค่ะสีแบบ เป็นสีขาวมุกนะ
อือหือ
สีขาวมุก มันจะมีสีขาวอยู่2แบบใช่ไหมคะพี่
ใช่
ขาวมุกกับขาวนวล
ขาวนวล ขาวควันบุหรี่
ขาวควันบุหรี่สะอาดใช่ไหมคะ
อ่าใช่
โอเคค่ะ แล้วก็มาดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นยางล้ออะไหล่นะ
อ่า
ซึ่งแม็ก4เส้นครบนะ
โอ้โหมีครบให้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ยางอันนั้นน่ะมันจะเป็นยางเก่าใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนให้ใหม่เป็นปี 24
โอ้โฮ
ยางแซงเป็นปี24 ด้วย
อื้อฮือ คุ้มเลย
คุ้มไปเลยเห็นไหมล่ะคุ้มเลย
คุ้มเลยใช้ยาวๆเลยนะ
แล้วนี่เห็นอะไรไหมนี่พี่
มันคืออะไรอะ
นี่นี่ นี่นี่นี่
มันคืออะไรอะ
รู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้สิเนี่ย ใครอะไรมาแต้มไว้เปล่า
ไม่ใช่แต้ม
อ๋อ ไม่ใช่แต้มนะ
มันเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง
อ๋อมีให้พร้อมเลยเนาะ
ใช่ค่ะเวลาเราถอยหลังใช่ค่ะ มีให้พร้อมเลยนะคะ
อื้อฮือ
ในราคาไม่ถึงแสนย้ำราคาไม่ถึงแสน
โอ้โฮ โอ้โฮ แล้วเครื่องเนี่ย
นี่
เครื่อง
เครื่อง 1.8 ไงพี่เครื่อง 1,800
โอ้โฮโคตรโคตรคุ้มเลยนะ
คุ้มสิคะ
สำหรับราคา
ใช่ค่ะแล้วมาดู
สำหรับราคาที่จะฟัง
ใช่ค่ะ แล้วมาดูราคาที่จะฟัง
<chuckles>
อ่ะ ดู มันเป็นแฮชแบ็ก5 ประตูเห็นไหม
อืม
กว้างๆเลยดูสิ
โอ้โฮ เก็บของได้ด้วยอะ
กว้างๆเลย คือครอบครัวเล็กๆเนาะเวลาไปเที่ยวนะพี่นึกถึงสิ ข้างหลังมีของเก็บพร้อมนั่งสบายใช่ไหมคะ
อื้อฮือใช่
ที่นั่งกว้าง อ่ะเดี๋ยวมารีไปนั่งให้ดู
ใช่
มา สมมุติเราเป็นคนนั่งท้าย
อือฮึ
ดูสิ กว้างไหมอ่ะขาไม่ต้องยัน
โอ้โฮ
เป็นไงภายในกว้าง
ใช่ ใช่
กว้างมาก
กว้างกว้างแล้วก็สบายนะ
ใช่ค่ะนั่งสบายเลย เป็นไง
เห็นตรงกลางไหม มะลิเห็นตรงกลางไหม
นี่อ๋อเห็นตรงกลาง
ดึงออกมาให้นู่นหน่อยสิ
นี่เห็นไหม
เอาไว้ทำอะไรอะ
โอ้โห
เอาไว้นอน
เอาไว้ใส่สิพี่
อ๋อ ไว้ใส่แก้ว
ใส่นี่ถ้าไม่ใส่ก็เก็บไงแล้ว
โอเค เดี๋ยวลืมบอกไปมีอีกจุดหนึ่ง
เพราะว่าอะไร อะไรคะ จุดไหนคะพี่
อันนี้คือเรานั่งสบายใช่ไหม
นั่งสบาย อ๋อ พับเบาะได้
ใช
พับเบาะเผื่อแบบว่า
่
ขนของหนีน้ำท่วม
อืม
<laughs> เอาไม่ใช่ไง
ยัง
<laughs> ยัง
ไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง เบาะอะมันปรับได้
เบาะ
ปรับได้หลาย
อ่ะ
step นะ
หนูรู้สึกว่ามันแบบหลาย
นี่ตรงนี้
step มากเลยพี่
ใช่ครับ นี่ครับ
ดึงนี้
ง้าง อ้าว ครับผม
อ่ะนี่
ง้างมา
โอ้โห
ไหนลองไอ้นี่
ฝั่งโน้น
ลองไอ้นี่
ฮะ
ลองปรับขึ้นเดี๋ยวลองปรับขึ้นเดี๋ยวค่อยๆขึ้นทีละหน่อย
แหม
อ่า
เฮ้ย มันปรับนั่งสบายนะ
อ่า ใช่ไงเดิ
ปรับนั่งสบายนะเผื่อแบบว่า โอ้ไม่อยากใช่
นทางไกลไง
เผื่อแบบว่าอยากจะนั่งแบบเนี้ย ไม่อยากจะนั่งเอนนานๆ
อ่าใช่
ก็นั่งตั้งนี้ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ปรับลง
ใช่
เดี๋ยวนะ ดึงก่อน อ่ะ ปรับสักนิดนึงอ่ะโอเค อย่างนี้อ่ะ
อ่า
เออเขายังชั่วหน่อยอะพี่
อ่า สุดยังอ่ะ สุดยัง
ฮะ
สุดยัง
ยังไม่สุด
อ่า
เนี่ยได้แค่นี้
ถ้าปรับลงไปปุ๊บมันก็นอนสบายเลยใช่ไหม
นอนเลยได้ไหม
ได้
อ่ะโอเค ง่วงนอนแล้วอ่ะ
โอ้โห
นอนได้
โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ
โหโคตรดีอ่ะ
อือหือ
สุดเลยอ่ะเป็นไง
นี่นี่
โอ้โห พี่ดูดิ มีนวมข้างๆด้วย
นี่ นี่
โอ้โห พี่ดูดิ ไม่ต้องแบบมาชนไก่นี่เลยอ่ะ
อ่า
ปกติมันจะเป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ไม่ต้องชนเลยพี่ดูดิ
อือหือ
นุ่มๆเลยนุ่มสบายเลยอ่ะ คนนั่งหลังอ่ะ โห สบายจริงอ่ะ โอ้โห อันนี้คือแบบว่าปรับลงเอนเข้ามาเนี่ย ลงมาอย่างเงี้ย
อ่า
ใส่ตู้เย็นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ เก็บของได้เยอะ
เก็บของได้เยอะเลย และที่สำคัญพี่เห็นไหมเบาะเป็นเบาะหนัง
อืม ไหนขอดูหน่อย
เบาะหนังด้วยอ่ะ ไม่เก็บฝุ่น
โอ้โหของจริงอ่ะ
เบาะหนังไม่เก็บฝุ่น
เบาะหนังของจริง เบาะยังสวยนะ
เบาะยังสวยอยู่เลย เบาะนี่คือสภาพเกือบ
สภาพเบาะสวย
90% เลยนะพี่
เบาะสวยเบาะสวยจริง
ไอ้90 กว่าสิพี่เบาะอ่ะ 90 กว่า
90 กว่า 90 กว่า
เพราะว่ามันไม่มีขาดเลย
ใช่ครับ ไม่มีเลย
นี่แบบว่าอ่ะพี่ดูรอยตามการใช้งาน
อันนี้เป็นตามการใช้งานนะ
เหมือน ใช่ค่ะเนี่ยตามการใช้งานแค่เนี้ย
แต่อันนี้เป็นหนังแท้นะ
หนังแท้ไหมคะหนังแท้เนาะ
หนังแท้ครับหนังแท้ครับ
โอ้โหพี่ดูสภาพสิกริบเลยดูสิ
นี่
นี่คือยังไม่ได้ล้างนะ
โหแทบว่าไม่ต้องมาติกันเลยดีกว่ามาถึงปุ๊บเอากลับบ้านเลยไหม
เอากลับบ้านเลย อ่ะพี่อันนี้
เสียงอะไรมันดังอ่ะ
เสียงอะไรนะพี่
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
ไม่รู้สิเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เอ้ยมีลูกเล่นอีกด้วยอ่ะ
<laughs> นี่ไง เมื่อกี้มารีกดไปตรงนี้ไง แล้วก็เสียงดัง
แสดงว่ายังปิดประตูไม่สนิท
ใช่ค่ะ ประตูหลัง ถูกต้อง ประตูหลังมารียังปิดไม่สนิท เป็นไง
สนิทไหม
สนิทแล้ว เรียบร้อยนะคะ ดูภายในข้างหน้าพี่ เป็นไง ก็กว้างๆนะพี่ ข้างหลังก็กว้างข้างหน้าก็กว้างนะ
โอ้โห
คือแบบขาไม่ยันเลยนะ เป็นไง ขอดูเลขไมล์ได้ไหมคะ
ได้ครับบิดได้เลยครับ
ดูเลขไมล์ เลขไม
ขอดูเบาะ
ล์ที่ ดูพี่สภาพเบาะ ก็ตามการใช้งานพี่นิดนึง นี่ โอ้โหพี่ โอ้โห
อุ้ยโอ้โหตกใจเลย
ขวัญเลยขวัญมา
โอ้โห ตกใจเลย
ตกใจหน้าตัวเอง
โอ้โห
เห็นไหมส่องมีไฟด้วย มีไฟพร้อมดูพี่ดูดิ เอาใหม่ดูดิ นี่
รู้สึกว่าจะมีคู่นะ
คู่กันเลยค่ะ
รู้สึกมีคู่
นี่ นี่ โอ้โห อะไรเข้าตา อะไรเข้าตา โอ้ยขี่รถไปอะไรเข้าตา
รีบไปทำงานรีบทำงานไม่ได้แต่งตัวมาไม่แต่งหน้ามา
รีบมาทำงาน แต่งตัว ดูสิ โอ้โห อันนี้ไว้ที่ซ่อนมั้ยเนี่ย ซ่อนอะไร
ไว้ที่ซ่อน
ซ่อนเงินเมียปะเนี่ย
แว่นตา
เอาไม่ใช่ไงอ๋อ
แว่นตา ซ่อนไม่ได้แล้วเงี้ยรู้หมด
ระบบไฟใช้ได้หมดนะคะพี่
ใช้ได้หมดครับ
โอเคค่ะ ต่อไป ไปดูข้างหน้าได้ไหม ขอดูข้างหน้าได้ไหมคะ
ได้เลยครับมาได้เลยครับ
มา โอ้โหพี่ ขับมาแล้วร้อน มือ
เครื่องมันร้อน
เครื่องมันร้อนพี่ เดี๋ยวนะ อันนี้จับไม่เป็นจริงนะเนี่ย อ๋อ อยู่ข้างล่างนี่ดูได้เลย เป็นไง
อื้อหือ
เครื่องแบบเดิมๆ กิ๊บ
ทำความสะอาดยังครับเนี่ย
ๆยัง
โอ้โหถ้าทำความสะอาดนี่คือสวยเลยนะ
ก็บอกว่าได้จากเจ้าของเดิมมายังใช่ค่ะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย
ขอดูหน่อยสิ
เมื่อยแล้วเนี่ย
ใช่
เมื่อยแล้วนะคะ
อ่า
แล้วทำไมไม่บอกให้หนูใส่
โอเค <chuckles>
เมื่อยแล้ว
อื้อหือเดิมๆอ้าวแล้วทำไมมันไม่เหมือนกันน่ะ
เป็นไงเดิมๆอันไหนอะพี่
นี่ไง ไม่เหมือนกันนะ
เดี๋ยวทำให้ไงคะพี่
อ๋อ
ที่หนูบอกไงเดี๋ยวทำให้
โอเค
พวกนี้ทำให้หมดเลย
โอเค เปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ มา เดี๋ยวมารีบมาสรุปให้ฟัง โอเค ดูครบแล้วเนาะ
อ่าฮะ
รถก็ไม่มีอะไรมากอะพี่
ครับผม
มีแค่นี้เนี่ย
ใช่ครับ
เนาะ เพราะว่ารถมันเดิมๆ แต่เดี๋ยวก่อน
ดึงออกไม่ได้ <chuckles>
ไม่คุ้นชิน อันนี้ปกติเขาข้างล่างแปะข้างบนใช่ไหมล่ะ
จะเหน็บ ไว้ใช่
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เขาเหน็บข้างบนไง
นี่
ไม่คุ้นชิน มาค่ะ เดี๋ยวมาริจะสรุปให้ฟังนะ คือรถคันนี้ ในราคานี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาริบอกราคาก่อนดีกว่า แล้วก็จะมาบอกว่าราคานี้ ทำอะไรให้บ้างนะคะ
อือฮึ
คันนี้ขอทวนนะคะ เป็น Nissan Tiida นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ สีขาวมุก
อือฮึ
ปี 2008 นะ
อ่า
แล้วก็เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ
อือฮึ
ภายในกว้างมากๆ ต้องบอกภายในกว้างมากๆนะคะสำหรับ 5 ประตูตัวนี้นะ มะลิให้ราคาอยู่ที่
โหตื่นเต้นว่ะ
เท่าไหร่คะ
ตื่นเต้นว่ะ
ชูนิ้วหน่อย
99,000
ฮะ
99,000ไม่ถึงแสน
เอาราคานี้ใช่ไหม
99,000
ไม่ได้
99,000
ไม่ให้
อ้าว ก็มันไม่ถึงแสนนะ99,000อ่ะ
ไม่ให้ราคานี้สิคะพี่
โหสภาพอย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่
แล้วจะราคาไหนอ่ะ
ขอให้ลูกค้าอีกนิดนึง
99,000
เอาไปราคา 89,000 บาท
โอ้โห
โอ้โห
โคตรคุ้มเลยอ่ะ
แฮชแบ็กนะ เป็น 5 ประตูด้วยนะ
อืมใช่
5 ประตูราคานี้เป็นเครื่อง 1,800 นะ คือโคตรคุ้มอ่ะ โคตรคุ้มเลยอ่ะ
ทั้งสี
ทั้งสี
ทั้ง รูปทรง
ถูกต้อง
แล้วก็ เรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่พี่ เก็บงานเล็กๆน้อยๆก็เก็บให้ อย่างนี้เก็บงานให้นะ แล้วก็เก็บช่วงหน้านิดนึง แค่นี้คันนี้พี่ไม่มีอะไรมากเลย
เหมือนใหม่เลย
ใช่ค่ะ เก็บงานแค่2ที่นิดเดียวเอง แถมคันนี้นะคะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายถ่ายให้พร้อม
อืม
โอ้โห โคตรสุดยอด
โอ้โห
ในราคา 89,000 บาท
อื้อหือคุ้มโคตรเลยอ่ะ
เป็นไง คุ้มโคตรโคตร
ยางใหม่
ยางใหม่
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
น้ำมันเครื่องใหม่ใช่ค่ะยางใหม่อีก
พร้อม แล้วก็เป็น5ประตูแฮชแบ็ก
พร้อมหมดทุกอย่าง ใช่ค่ะ คือเอาไปอ่ะ ไม่ต้องมีอะไรเลยพี่
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลย
โอ้โห โคตรคุ้มเลย
แล้วก็โปรโมชั่นมะลิมาเปลี่ยนใหม่
อือหือขอฟัง
โปรโมชั่นมะลิมาเปลี่ยนใหม่
หน่อยสิ
โปรโมชั่นนี้คือขับไปแบบอุ่นใจเลยอ่ะ
อ่าฮะ คือยังไง
ในราคานี้นะคะ มะลิจัดโปร แถมประกัน คน
ประกันอะไรประกันอะไร
เอาไหม แถมประกันรถยนต์ให้1 ปี
โอ้โห คุ้มโคตรเลยอ่ะ
คุ้มไหม
คุ้มโคตรเลยอ่ะราคานี้
แถม ใช่ค่ะ
89,000 บาท
ค่ะ
แถมประกันด้วย
แถมประกันให้1 ปีนะคะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
พี่ราคานี้ใครเขาแถมประกันกัน
ก็ใช่
ทำกันเองก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็คือขับไปอยากให้ลูกค้าขับแบบอุ่นใจอ่ะ
อือหือ มาซื้อกับเราต้องได้ของที่ดีไป
ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วก็มีให้อีกเหมือนเดิม
อะไรอีกอะอะไรอีก
ซื้อกับมะลิ มะลิโอนให้ฟรีค่ะ
โอ้โห อือหือ
มะลิโอนให้ฟรี
ทั้งโอนฟรี ทั้ง
แถมประกันให้
ประกัน
ค่ะในราคา 89,000 บาทนะคะ
โอ้โห
เป็นไงสุดยอดไหม
ยอด แล้ว
ยอดเลย
สวยด้วยสิ
สวยด้วย
อื้อหือ อันนี้ขนาดแบบอากาศสลัว เอ้ย เริ่มครึ้มแล้วนะ
เริ่มคลึ้ม
เริ่มครึ้มแล้ว
สียังแบบ
โพเพละ
เป็นไงพี่
โอ้โห ยังสดอยู่เลยอะสีอะ สียังสดอยู่เลย
โอเคค่ะ หากใครสนใจนะสามารถติดต่อมาริได้ที่เบอร์ 061-9255519 นะคะหรือสามารถ add ไลน์มาริได้ที่ mariviva นะคะด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามมาริด้วยนะช่วงนี้มาริไม่ค่อยได้มาลงคลิปเลยฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมดูไลฟ์สดมาริด้วยนะขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ